โลกาลโนตวามะเกทักขิเนตวเนไมหัง อาสุงอานันทลาหุโลกัตตโปจะมหานาโม
หน่อยเขาบอกว่าฮือฮานะครับบางคนบอกช้าทำไมมาบอกช้าจังที่ช้าเนี่ยเพราะว่านะมีการพูดกันว่าโอ้มีคนถูกเยอะนะแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ย ยังรับข่าวว่ามีคนถูกแต่เขาบอกว่ามีคนถูกเยอะนะก็เลยนะนำเอามาเป็นข่าวให้ท่านได้รับรู้กันอีกสักครั้งหนึ่งฮือฮาเหรียญสำเภารุ่นร่ำรวยแสนล้านฮะเขาบอกฮือฮาเลขหางประทัด79ให้โชคหลวงปู่บุตรดา พระเกจิชื่อดังเสก3วาระนะครับรุ่นนี้ นะยังเป็นกระแสพูดถึงวัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับหลังจากมีผู้ได้โชคลาภจำนวนมากจากเลขหางประทัด79วันพิธีบวงสรวงพุทธาเทวาภิเษกจุดประทัดสนั่นลั่นวัด เหรียญเสมาสำเภารุ่นร่ำรวยแสนล้านหลวงปู่บุตรดาปัญญาทโลพระเกจิอาจารย์ชื่อดังวัดป่าใต้พัฒนารามอำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วเมื่อวันพฤหัสบดีที่ 26 สิงหาคม พ.ศ. 2564 ที่ผ่านมา วัตถุมงคลพิมพ์สวยเหรียญหลวงปู่บุตรดารุ่นสำเภาร่ำรวยแสนล้านได้จัดพิธีพุทธาเทวาภิเษกณมณฑลพิธีวัดป่าใต้พัฒนารามสระแก้วมีพิธีบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์โดยพราหมณ์หนูในช่วงเช้าซึ่งก่อนหน้านั้นหลวงปู่บุตรดาได้เมตตาอธิษฐานจิตปลุกเสกเดี่ยวให้ก่อน2วาระรวมทั้งหมด3วาระ สุดเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์ท่านใดยังไม่มีต้องรีบหาบูชาเมตตาโชคลาภเห็นชัดมากนี่ครับนะผมให้ดูนี่หางเลขเขา79นี่ฮะ มีคนถูกเยอะนะครับ79นี่หลวงปู่บุตรดาท่านนั่งปกอธิษฐานจิต อันนี้นะวาระแรกกับวาระ2นะครับส่วนวาระ3เนี่ยเป็นอีกรูปหนึ่งนี่เหรียญรุ่นนี้ครับนะเหรียญรุ่นนี้ นี่คือ นะ คณะผู้สร้างพราหมณ์แล้วก็นะหลวงปู่บุตรดา นะหลวงพี่น้อยร่วมบันทึกภาพนะครับ เหรียญ แม่นะเหรียญเขาสวยฮะเหรียญจริงเขาสวยมากนะสวยมากใครที่ได้ไปบอกว่าโอ้เหรียญสวยด้านหลังเป็นสำเภาฮะแบบนี้ นะสำเภาเศรษฐี นี่หลวงปู่บุตรดาท่านนั่งปกอธิษฐานจิตปลุกเสกนะครับนะมาดูเหรียญจริงก็บอกว่ามีแต่รูปนะเอาเหรียญจริงให้ดูหน่อยได้ไหม ได้สิครับเขาเป็นแบบงานลุ้นนะจริงๆแล้วอะนะเป็นแบบงานลุ้นเขาจะติดสติกเกอร์นะติดสติกเกอร์ไว้อย่างนี้นะอันนี้เป็นงานลุ้นผมยังไม่เห็นว่าเหรียญรุ่นนี้นะครับอันเนี้ย ยังไม่เห็นว่าเป็นเนื้ออะไรนะครับแต่เดี๋ยวผมจะขอแกะให้ท่านดูว่าเป็นเนื้ออะไรนะครับนะ จำเป็นจะต้องนะ เอาเล็บนะจิกตรงนี้ก่อนนะเพราะว่ามันแกะเปิดไม่ได้เพราะว่าสติกเกอร์เขาพาดเข้ามานี่นะพาดมานี่พาดมานี่ผมก็เอาเล็บจิกก่อนนะครับให้มันขาดออกจากกันก่อนนะฮะ พอขาดออกจากกันเสร็จแล้วตอนนี้ขาดออกจากกันแล้วนะครับนะขาดออกจากกันแล้วนะผมก็จะแกะดูฮะ โอ้ยสวยฮะสวยครับเหรียญนี้นะแหมเหมือนกับ นะนี่ฮะลงยา นะลงยา นะรายการที่ 6.9 ผมไม่รู้ว่าผมมีรายละเอียดอยู่ป่ะ นะมีรายละเอียดอยู่หรือเปล่าเดี๋ยวขอดูหน่อยซิ 6.9 คืออะไร นะ 6.9 คืออะไร มีไหมมีรายละเอียดอยู่ไหม นะ 6.9 โอ้มีฮะมี นะมีรายละเอียดอยู่นะ 6.9 นะ 6.9 นะครับ 6.9 เป็นเนื้อทองชมพูลงยาคะสีฮะ 6.9 เนื้อทองชมพูลงยาคะสีครับ นะทองชมพูนี่ก็จะออกชมพูเหมือนกันนะเนี่ยฮะทองชมพูลงยาคะสีนะ 6.9 สวยทีเดียวฮะ นะสวยทีเดียวนะครับลงยานะครับก็จะมีนะพระพุทธอยู่ด้านบนนี่ฮะแล้วตรงนี้ลงยานะครับลงยาแดงนะตรงด้านบนลงยาน้ำเงินนะฮะลงยาแดงแล้วก็ลงยาเขียว นะครับส่วนตรงนะองค์ท่านนะลงยาสีออกนะออกส้มๆนะครับออกส้มๆก็คือจีวรนั่นแหละนะสีจีวรนะฮะนี่ฮะ สวยฮะด้านหลังเป็นสำเภานะสวยทีเดียวนะครับนี่คือเหรียญที่ผมลองลุ้นมาถ้าใครอยากได้เหรียญนี้นะครับ ใครอยากได้ลองสอบถามคุณแดงดูราคานะราคาเบาฮะเขาบอกอย่างนั้นนะในกล่องก็มีฮะในกล่องมีกระดาษเขียนไว้ด้วยกระดาษเขียนในกล่องเขียนว่าอย่างนี้นะครับหลวงปู่บุตรดาปัญญาทโลวัดป่าใต้พัฒนารามจังหวัดสระแก้วคาถาบูชาเหรียญสำเภาเศรษฐีก่อนนำขึ้นคอให้ตั้งนะโม3จบแล้วท่องคำว่านะโมพุทธายะนะชาลีติ แล้วอธิษฐานตามที่เราต้องการนะชาลีติเนี่ยนะ เกี่ยวกับโชคลาภนะเกี่ยวกับโชคลาภทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองนะใครอยากได้ไว้บูชาก็ลองนะลองสอบถามคุณแดงหรือไปที่วัดนะหรือไปที่วัดนะครับนะไปที่วัดก็ได้นะ
Moggallāno ca vāmake. Dakkhiṇe savane mayhaṃ āsuṃ ānandarāhulo kassapo ca mahānāmo Sādhu. Namo tassa bhagavato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sādhu sādhu. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbadukkhavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbabhayavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbarogavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Saṅghaṃ namāmi. Buddhaṃ ekaṃ saraṇaṃ saṅghaṃ namāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ saṅghaṃ namāmi. Buddho buddhassa ca dukkhaṃ senam vinassantu sammo sammā kacca dukkhaṃ senam saṅgho santo saṅghāti kacca dukkhaṃ senam saṅgho samā vijjā sati saññā kate paññā sañño bhavantu saṅghañca sabbe sattā namo buddhāya. Buddhaṃ siddhi siddhi.